สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ BigGamer แล้วก็เซนเกมเมอร์มาเกมกับซอมบี้
ครับตามนั้นนะครับสวัสดีทุกคนวันนี้วันเล่นเกมซอมบี้กันนะครับออกล่าซอมบี้กันซอมบี้อะไรไม่รู้นะแต่ก็สนุกดีครับลองเล่นเมื่อกี้ต้องมีเลเวล1ขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะมาโอ้โหมีหุ่นยนต์ด้วยยังเท่
มันซอมบี้ของซอมบี้
ว้า หุ่นยนต์ของซอมบี้เหรอ
ใช่
<laughs> ก็สนุกดีครับมาลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยวลง map ไว้ให้มาเข้ามาเล่นครับน้องตินเกียรติไว้ยัง
สร้างแล้ว
join lobby ครับกับออสตินอยู่ไหนอะ
อ้าวไม่ใช่
อ้าว ยังไงครับผม
อ้าวเข้ามาแล้วได้ไหม ไม่ติดนี่
จอยครับไปโหมีโอกาสได้ ปืนด้วยนะ ไป let's go ครับเล่นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดูไป ตัดสินใจได้ง่ายๆเลย สนุกครับสนุกมาก ภาพสวยภาพสวย เราจะถือปืนอยู่นะ ลูกซองมีกระสุน8 นัดเอง กล่องอะไรปะเนี่ย ติดเปิดกล่องยังอ่ะ เนี่ย เปิดไม่ได้ ไป let's go ครับ reload ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ครับตีนเข้ามาเลย เข้าหน้าเข้าสองนัดครับสองนัด มีไฟฉายตรงนั้นด้วย ตีนเปิดก่อนครับตกใจหมดเลยนี่ไฟฉายเก็บได้ไหม ไฟฉายเก็บไม่ได้ ตีนซัดไปแล้วครับ ยิงไม่ค่อยโดนนะ มาเคลื่อนที่ครับ
แล้วไปจะต่อสู้กับบอสนะ
ไหนอ่ะ
ยังไงบอสเวล5
เนี่ยเหรอ เขียหมดครับ
จะต่อสู้กับโซนิกเวฟ
ไหนบอสไปไหนละ
บอสลิงต่อสู้ตายไปแล้ว
เนี่ย เฮ้ยปืนใหม่ครับอูซี่ป่ะ
คุณไหนป้าไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
คืออะไรเพิ่มความแรงของปืนเหรอ
มั้งไม่รู้
เฮ้ย โดนเป็นนินจาเลยอ่ะนินจาปะเนี่ย
ใช่กันนินจาไง
โดนไปดิ เรียบร้อยครับลูกซองไม่มีอะไรขวางได้ครับอย่างแรงครับ ลูกปืน infinity ปะเนี่ย เก็บไปครับ โอเค
ต้นสุกบ้า
ยังเดือดครับโหติน
ยัง
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป reload reload บอสก็บอสเถอะมา
มา
reload ครับ เอาตาย เกิดใหม่ครับมา ฮึบ ซัดไปครับ300 400เรียบร้อยเรียบร้อยครับเก็บบอสได้
ตายแล้ว ดูดิซอมบี้ตายแล้วอ่ะ
เก็บของได้ของมี drop ไหม drop เท่านี้ โอเค leave ครับ retry เหรอ
ฮะ
เอาอีกเหรอ
ไม่ใช่เอาอีก
ออกนะ โอเค กลับสู่หมู่บ้านของเราครับใครสนใจเข้ามาเล่นได้นะเดี๋ยวผมทิ้ง map ไว้ให้ข้างล่างใน description Zombie Hunter นะนักล่าซอมบี้ของเรานี่เอง เสียงน่ากลัวมากครับ เพลงก็เร้าใจดีฮะซิติ เพิ่มความแรง damage ไปเพิ่มอีก1 2 skill power คืออะไรอ่ะ increase skill damage เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนิดนึงโอเค ได้เลย สารบัญครับ อ๋อ sell item ก็คือ warp มันเองนะ ทักษะมีอะไรบ้างของเราตอนนี้ โอ้ต้อง open นะตินมีเปล่า มีตังมีทองเยอะไหม
เยอะ90เอง
โอ้ไม่พอครับก่อนที่จะสุ่มต้องออกไปก่อนนะตอนนี้เอ้าออกไงอะ
ปากกาคืนเขา
เดินออก
ฮะ
เดินออก
กาคืนเขา
วางอยู่นู่นนะวางอยู่นู่น
เดินออกแค่เดินออก
ตีนอยู่ปะเนี่ย
แค่เดินออกใช่ป่ะ
ใช่
เอาตีนแก้วใครรู้ไหมลูก แก้วใครรู้ปะ
ไหนไม่รู้
เป็นป้าแก้วอาของอาหนึ่งทีเร็ว
โอเค let's go
ชื่นใจเนี่ยของตีนทำไมวะ
ผมมีทดลองยิงปืนกันด้วยปืนอย่างโหด
เนี่ย
ไอ้นี่กระสอบทรายปะ
อะไร ทำไมตีนไม่เล่นอ่ะ
การอ้างสิทธิ์คืออะไรอ่ะอุ้ยได้แล้ว100ไปสุ่มได้แล้วเนี่ย
จะดูปะป๋า
ไม่ดูปะปะทำไม ไหนวะไม่ดูตอนที่
นี่ได้190
ทักษะนะอยู่นี่ฮะ ไหนไหนไหนอะไรอ่ะ
แรง
sniping เอาอันธรรมดาเลย31วางอยู่นู่นตรงโต๊ะข้างนอกนู่น
ได้ปืน
70เดินออกไปข้างนอก โอเค
โอ้ยปืนนี้ยิงแรง
สินค้าคงคลังได้ปืนมาเหรอ
ใช
มีกล็อกมีอูซี่
่ เนี่ย
นี่เหรออันนี้ปืนแรงเหรอ คอนสัน sniping attack
ใส่ นี่มันไม่ใช่อันนี้มันคือนี้
อ๋อ ตัวเล็งเหรอ
ใช่
เฮ้ย ใส่ชุดได้นี่
นี่ก็มีชุดแล้ว แต่นี่ก็ได้ชุดอย่างหนึ่งอะ ใส่
อัปเกรดด้วย มีตังค์400อัปเกรด อัปเกรดนิดนึง
คือสามารถอัปเกรดได้จริง
แต่งตัวได้
400พอเท่านั้น
ต่างไว้ในปืน เฮ้ย ตัวนี้แรงกว่านะ14แล้วกล็อกล่ะ กล็อก15เลยเหรอ แม็ก15ตัวนี้แรงกว่าอยู่แล้วเนาะ แหวน power บวก 7% การ power 7%
ป๊าป๋า
9% ครับผม
ไป เราเวลอะไรกันแล้วเวล5
ไม่รู้ AP บวก14โอเค เฮ้ย เท่ขึ้นแล้ว เท่ขึ้นมาเยอะแล้ว material ทำอะไรได้
ป๊าป๋ามากัน
ของขวัญ แป๊บนึง
ไปโหมดมีเดียมได้แล้ว
ใส่แล้ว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 
ไปโหมด
cosmetic มีอะไรไหมไม่มีนะ
ไปแล้วนะ
quest
เก็บ
โอ้ย เก็บ70 80 90เองไปไหนต่อ โอ้ปืนโคตรเท่อะ กดเล่นนะ
นี่
ไม่ปียังไม่ได้ลองปืนเลยนะ ไม่ใช่ว่าตินอะ
ออติน
ไหนอะ
ออตินปะ ออตินหมดมีเดียม
นี่โหดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ออติน ไหนไหนเข้าใหม่ดิ ขอดูหน่อย เจอป่ะ ใช่เจอแล้ว
ขอไปฉี่ก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะลองปืนก่อนด้วย
เอาอ่ะปืนพวกนั้นคือปืนที่
มา เข้าเกม ตอสนะครับแล้วก็ลองปืนดู อ้าวไหนอะอ๋อนี่เหรอ
ป๋า มันต้องยิงกว้าง
การออกการซุ่มยิง
เออจริงด้วย
ใช้ยากอยู่นะ
ป้าป๋านี่แค่ชาร์จเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ยิงถึง อาตินตาย
ทำไมอ่ะ
ใช้ปืนลูกซองธรรมดาดีกว่า
ใช่
ดีกว่าตั้งเยอะ
โอ้ เข้ามากันไม่หยุดเลยหยุดก่อน
มีของ
มีของเหรอ อ๋อลืมเก็บของ
เก็บของไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ Get back tomorrow เกะกะเอาออกไงอ่ะ
แต่การฝั่งซ้าย
เรียบร้อยเดี๋ยวไปขวาเอง เข้าหน้าไปซะ เรียบร้อย มันมีหลายตัว เอ้าฝั่งนี้เหรอ
ทางนี้
แล้วประตูนู้นอ่ะ
หลอก
ออกไปดูมาแล้วเหรอ
ใช่
รีโหลดครับผมโอ้โหมากันเพียบมากันเพียบ
ป่าต้องยิงตัวบอสก่อน ยิงตัวบอสสองทีตายให้เวลอัพ เวลตินอัพถ้าเวลตินจะอัพเวลตัวตินจะเรืองแสง
จริงเหรอ
ใช่ จังหวะนี้เลย
มา มันขวางอ่ะไม่น่าเอามาด้วยเลย
อะไร
ปืนอันนี้มันขวางหน้า
ป้าป๋า
ครับ
มันไม่ขวางป้าป๋ามันสามารถยิง แล้วก็ ย่า
เรียบร้อย ไปต่อไปต่อ เลือดจะหมดแล้วติน พวกนี้แข็งแกร่งมาก รีโหลดครับ โอ้โหยังเดือดนะครับ มันปืนมันมาบังกันทำไงเนี่ย ต้องเอาออกแล้ว
ป๊าป๋า
ครับ
ป๊าป๋าจึงใช้มุมมองบุคคลที่10
บุคคลที่10เหรอ
คือซูมออกอะ ซูมออกง่ายกว่าป๊าป๋า
บุคคลที่ 10เหรอ
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี
Reloaded
ป๊าป๋าเป็นตัวถูกเองจริงๆเอง
เกือบหมดละ โหเลือด 3,000 กว่าเลยเหรอ Reload ตายหัวหลุดเลย มาบอสมา1,000 กว่าเหรอ
เอ้ยลินตายจริงโดน
มาบอสบอสมาบอส reload เอาลืมกด reload ครับ เรียบร้อย เอาปืนอันนี้เก็บดีกว่าใช้ยากอ่ะ ใช้ไงไม่รู้ ต้องสาศึกอีกเยอะเลยน่ะ
ป๊าป๋า
ครับ
ที่ไม่รู้ว่า ดอกสีเขียวทำอะไรอ่ะ ถามก่อนดอกสีเขียวจริงปะ
จริง โอเคครับใครอยากจะลองเล่นเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับกับZombie Hunter นะครับ เกมภาพสวยก็สนุกดีครับเล่นได้ทั้งคอมทั้ง iPad มือถือได้หมดเลยภาพสวยๆมากเห็นปะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมีหุ่นยนต์ให้ขับด้วยนะถ้าเปนะ ใครสายเปมาขับหุ่นยนต์ได้เลย
ป๊าป๋าจะได้ธนู
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะสวัสดี